สิงโตนะคะ รอบๆทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหิน แต่ถ้าเป็นกลางวันมาไม่ได้นะคะ มันร้อนมากนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดแล้ว เขาจะ แดดจะ ถูกอันนี้แล้วก็จะ เอาความร้อนอันนี้ไว้เยอะมากเลย ถ้ามากลางวันก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ส่วนมากเขาจะมาตอนเย็นกับตอนเช้านะคะ มันจะได้ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวกลับไปแล้วยายก็จะพาไปตรงโน้นอีกนะคะ หน้าบ้านอีกทีหนึ่งพาไปดูหน้าบ้านนะคะ สาธุ เดี๋ยวยายจะพาไปไหว้นะคะ อันนี้เดินขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ เดินขึ้นก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ายายเคยมาถ่าย TikTok แล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เคยมาถ่าย TikTok กับเสือพาไป ครั้งหนึ่ง ถ้าเราตอนนี้มันร้อนอยู่เราก็ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวจะพาเดินดูข้างล่างก่อนนะคะ พาเดินข้างล่างก่อน เดินในร่มก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนนะคะ ข้างบนแดดส่องอยู่นะคะ จะพาดูในร่มก่อน ให้นับให้ดูเอาเองนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนไม่ต้องบรรยายก็ได้นะคะ มีเป็นพันๆเลยนะคะ มีเป็นพันๆรูปเป็นพันๆองค์เลยนะคะนี่ เยอะมากๆก็คือที่นี่นะคะ ข้างบนก็เยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู รอบเนี่ยพระพุทธรูปก็จะรอบอันนี้เลยนะคะ
มันเล็กๆดีไง แล้วมันเล็กๆไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันไม่ใหญ่มากเลย
นี่นะคะ จะพาไปดูรอบๆ แล้วจะพาไปดูห้องด้วย ดูไม่นานยายก็จะพาไปเดินตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ ที่ เขาเรียก โชคชัย4แต่วังหิน20วังหินอันนี้อยู่วังหิน30นะคะ เลยบ้านยายมานะคะ โชคชัย4ค่ะ แต่ว่ามัน เข้ามาแล้วมันจะเข้ามาเส้น วัดลาดพร้าวนะคะ เขาเรียกว่าวัดลาดพร้าวแล้วก็วังหิน20แล้วก็แต่อันนี้มันเป็นซอยวังหิน30นะคะ พระตำหนักพระแม่ กวนอิมนะคะ อยู่ซอย30เลยเซเว่นเลยหน้าตลาดมานิดเดียวนะคะ ตรงนี้จะเย็นมากนะคะ FC นะคะ จะเย็นที่สุดเลยนะคะ เขาแต่ก่อนมันจะอยู่ข้างล่างอันนี้เขาทำใหม่นะคะ จะเป็นหินทั้งหมดเลยนะแกะสลักด้วยหินนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะนี่ เดี๋ยวยายจะพาดูข้างล่างก่อนค่อยขึ้นข้างบนนะคะ ตอนข้างบนมันรู้สึกว่าแดดร้อนอยู่นะคะ ดูข้างล่างเสร็จแล้วจะพาขึ้นข้างบนนะคะ FC นะคะ โอ้แสงมันสะท้อนแสงนะคะ ถ้ามา เช้ากับเย็นนะคะ ถ้ามากลางวัน มันจะร้อนนะคะ เพราะว่าหินจะอมความร้อนนะคะ คนก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะ เสียงธรรมชาติด้วยนะ ยายจะพาดูสองฝั่งเลยนะคะ ดูที่นี่เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้างบนเสร็จยายจะพาไปดูฝั่งตรงข้ามนะคะ ข้างฝั่งตรงข้ามก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเยอะมาก เป็นหยกซะส่วนใหญ่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นจะเป็นหยกเยอะกว่าหิน ทางนี้จะเป็นหินใช่ไหมแต่ฝั่งนู้นจะ หยกเลยนะคะ